ยากหม้องนี้นี่ล่ะ ยากหม้องหาคอนเทนต์ ยากนำข้าว ธรรมดาธรรมดา มันก็พอปานนั้นล่ะ สองปีสามปีก็พอปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่ง ที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตาม บ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีแต่ เบื่อบ่มีปูมีปลา บ่มีผู้หาผู้เฮ็ด อั่น แล้วก็สิมาเคี้ยวหมาก บ่มีแนวสิให้หมู่เพิ่นติดตาม ก็เฮ็ดตามประสาผู้เฒ่า จ่มแล้วก็เคี้ยว หมดหมากหมดพลูแล้วก็จ่มอีก จ่มให้เขา เขาก็จ่มให้ ผู้เขาหาให้ ธรรมดาธรรมดา มันก็พอปานนั้นล่ะ สองปีสามปีก็พอปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่มี อั่น ก็ยังยาก เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง หึ สิเอาคอนเทนต์โวหารปฏิภาณอิหยัง แล้วก็บ่มีอิหยังที่ให้หมู่เบิ่ง สิดึงดูดให้หมู่เบิ่ง <laughs> อือ เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากแล้วก็จ่ม ข้าว ธรรมดาธรรมดา มันก็พอปานนั้นล่ะ สองปีสามปีก็พอปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่ง มาจ่มเรื่องหยังว่าติ จ่มเรื่อง <coughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดเรีลนี่ล่ะพี่น้อง การที่กินข้าวออกก็เคี้ยวหมาก กินข้าวจ้ำแจ่วต้มผักพี่น้อง มีแกงมีสองปีแล้วเดะพี่น้อง ก็มันบ่มีความรู้ความหาอิหยัง แต่ที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตาม บ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตาม บ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีหยังบ่มี อั่น กินแล้วก็เคี้ยวหมากเท่านั้นติผู้เฒ่า เคี้ยวหมากสิมาจ่มให้พี่น้องฟังเด้อ <laughs> มาจ่มเรื่องหยังว่าติ จ่มเรื่อง <coughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดเรีลนี่ล่ะพี่น้อง การที่ภูเขาแตกแสนแตกล้านแตก แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาแตกจักเท่าใดเป็นครีเอเตอร์ มันก็บ่ได้ยากเดะเนาะพี่น้อง ภูเขาแตกแสนแตกล้านแตก <laughs> แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาแตกจักเท่าใดกินแล้วก็เคี้ยวหมากเท่านั้นติผู้เฒ่า เคี้ยวหมากสิมาจ่มให้พี่น้องฟังเด้อ <laughs> เป็นครีเอเตอร์ มันก็บ่ได้ยากเดะเนาะพี่น้อง สองปีแล้วเดะพี่น้อง ก็ มันบ่มี ความรู้ความหาอิหยัง กินข้าวออกก็เคี้ยวหมาก กินข้าวจ้ำแจ่วต้มผักพี่น้อง มีแกงมีแต่ เบื่อบ่มีปูมีปลา บ่มีผู้หาผู้เฮ็ด อั่น แล้วก็สิมาเคี้ยวหมาก มาจ่มเรื่องหยังว่าติ จ่มเรื่อง <coughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดเรีลนี่ล่ะพี่น้อง การสิอิหยังมาเฮ็ด คอนเทนต์ยายก็บ่มีแหล้วก็มีแต่ส่ำนี้ติ มีแต่ส่ำเคี้ยวหมากให้หมู่เบิ่งนั่นล่ะ สาเฒ่าเคี้ยวหมากเนาะ แต่ แต่ เป็นอิหยังมาเฮ็ด คอนเทนต์ยายก็บ่มีแหล้วก็มีแต่ส่ำนี้ติ มีแต่ส่ำเคี้ยวหมากให้หมู่เบิ่งนั่นล่ะ สาเฒ่าเคี้ยวหมากเนาะ บ่ได้ยากได้ซาพอปานใดดอก อือ แต่ว่ายากหม้องนี้นี่ล่ะ ยากหม้องหาคอนเทนต์ยากนำ <laughs> อืม เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากก็จ่ม ข้าวธรรมดาธรรมดา มันก็พอปานนั้นล่ะ สองปีสามปีก็พอปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งเฒ่า ธรรมดาธรรมดา มันก็พอปานนั้นล่ะ สองปีสามปีก็พอปานนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่มี อั่น เป็นครีเอเตอร์ มันก็บ่ได้ยากเดะเนาะพี่น้อง เบื่อบ่มีปูมีปลา บ่มีผู้หาผู้เฮ็ด อั่น แล้วก็สิมาเคี้ยวหมาก ภูเขาแตกแสนแตกล้านแตก <laughs> แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาแตกจักเท่าใดกินแล้วก็เคี้ยวหมากเท่านั้นติผู้เฒ่า เคี้ยวหมากสิมาจ่มให้พี่น้องฟังเด้อ บ่ได้ยากได้ซาพอปานใดดอก แต่ว่ายากหม้องนี้นี่ล่ะ ยากหม้องหาคอนเทนต์ยากนำสองปีแล้วเดะพี่น้อง ก็มันบ่มีความรู้ความหาอิหยัง จ่มแล้วก็เคี้ยว หมดหมากหมดพลูแล้วก็จ่มอีก จ่มให้เขา เขาก็จ่มให้ ผู้เขาหาให้
แต่
มาจ่มเรื่องหยังว่าติ จ่มเรื่อง <coughs> เฮ็ดคลิปเฮ็ดเรีลนี่ล่ะพี่น้อง การสิกินข้าวออกก็เคี้ยวหมาก กินข้าวจ้ำแจ่วต้มผักพี่น้อง มีแกงมี ที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตามบ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีเป็นครีเอเตอร์ มันก็บ่ได้ยากเดะเนาะพี่น้อง เป็นครีเอเตอร์ มันก็บ่ได้ยากเดะเนาะพี่น้อง อิหยังเกิดขึ้น จั่งว่ายายก็สิมาจ่มให้หมู่ฟังว่ายายก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ เฮ็ดมานี่ โอ้
แต่
เบื่อบ่มีปูมีปลา บ่มีผู้หาผู้เฮ็ด อั่น มันก็สิมาเคี้ยวหมาก ก็ยังยาก เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง หึ สิเอาคอนเทนต์ จ่มแล้วก็เคี้ยว หมดหมากหมดพลูแล้วก็จ่มอีก จ่มให้เขา เขาก็จ่มให้ ผู้เขาหาให้ โวหารปฏิภาณอิหยัง แล้วก็บ่มีอิหยังที่ให้หมู่เบิ่ง ที่ดึงดูด ให้หมู่เบิ่ง สองปีแล้วเดะพี่น้อง ก็มันบ่มีความรู้ความหาอิหยัง
แต่
อิหยังมาเฮ็ด คอนเทนต์ยายก็บ่มีแหล้ว ก็มีแต่ส่ำนี้ติ มีแต่ส่ำเคี้ยวหมากให้หมู่เบิ่งนั่นล่ะ สาผู้เฒ่าเคี้ยวหมากเนาะ ที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตามบ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีสองปีแล้วเดะพี่น้อง ก็มันบ่มีความรู้ความหาอิหยัง
แต่
โวหารปฏิภาณอิหยัง แล้วก็บ่มีอิหยังที่ให้หมู่เบิ่ง ที่ดึงดูด ให้หมู่เบิ่ง ล้าน เจ้าของสิเอามื้อละสิบล้าน เจ้าของสิเอามื้อละสิบ ภูเขาแตกแสนแตกล้านแตก แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาแตกจักเท่าใด กินข้าวออกก็เคี้ยวหมาก กินข้าวจ้ำแจ่วต้มผักพี่น้อง มีแกงมีที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตามบ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้น จั่งว่ายายก็สิมาจ่มให้หมู่ฟังว่ายายก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ เฮ็ดมานี่ โอ้ ล้าน เจ้าของสิเอามื้อละสิบ ที่ยากอีหลีก็คือบ่มีผู้ติดตามบ่มีผู้เบิ่งให้ เฮ็ดอิหยังลงไปบ่มีผู้เบิ่งให้ก็แล้วเท่านั้นล่ะ ก็บ่มีเบื่อบ่มีปู